วันนี้เราไปกินอะไรดีอะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย ไปกินอันนี้ไหมข้าวมันไก่อะ เฮ้ยหยก โปสเตอร์อะไรเนี่ย ร่วมไขปริศนากับเราสิ คืออะไรอะ
เฮ้ย มี QR code ด้วยอะ สแกนดีกว่า
อยากร่วมค้นพบปริศนาที่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียนไหมล่ะ ฉันเอาไปซ่อนไว้แล้ว ตามไปที่นั่นสิ
เฮ้ย โห น่าสนใจจังเลย เอ๊ะ นี่คือคำใบ้แรกนี่ เขาเขียนว่าบ้านของฉันอยู่ทุ่งหญ้าแอฟริกา ฉันมีลำคอที่ยาวที่สุดในปัตตภี
ยีราฟแน่เลย ง่ายมาก แบบนี้แสดงว่าชิ้นส่วนถูกซ่อนไว้ทั่วโลกแน่เลย แล้วเราจะไปกันยังไงล่ะ
ไม่ใช่จ้า ในจังหวัดเราก็มีสวนสัตว์ไง ชิ้นส่วนที่ถูกซ่อนอาจจะอยู่ในโซนต่างๆของสวนสัตว์ก็ได้ไปกันเถอะแพลว
ปะ เฮ้ยหยกนี่ไงเจอแล้วคำใบ้ มี QR code ด้วย
เขาบอกว่าฉันมีตัวที่เป็นสีชมพูเวลานอนฉันจะยืนขาเดียว
ตัวสีชมพูแล้วยืนขาเดียวเหรอ ฟลามิงโก้แน่นอนทางนั้นเราไปกันเถอะ เอ๊ะ นี่ไงเจอแล้ว มี QR code อยู่ตรงนี้ด้วยหยกลองสแกนดูสิ
คำใบ้มาแล้ว เขาบอกว่า ฉันตัวใหญ่ที่สุดในทุ่งหญ้าแอฟริกา เราไปกันเถอะแพลว
เฮ้ยหยกนี่ไงเจอแล้ว QR code อยู่ตรงนี้อีกแล้ว
เขาบอกว่าฉันมีลายพาดกลอนแต่ฉันไม่ใช่เพื่อนของม้าลาย
มีลายพาดกลอนแต่ไม่ใช่เพื่อนของม้าลาย เสือโคร่งแน่นอนเลย ถ้างั้นเราไปกันเถอะ
เฮ้ยหยกเจอแล้ว มี QR code อยู่ตรงนี้ด้วย สแกนเสร็จแล้วแพลวคำว่าสุดท้ายเขาบอกว่า ให้นำชิ้นส่วนที่เราเจอ เอาไปเรียงกันแล้วจะได้แผนที่ที่สมบูรณ์
ถ้างั้นเราไปกันเถอะปะ
ให้นำชิ้นส่วนที่เราเจอ เอาไปเรียงกันแล้วจะได้แผนที่ที่สมบูรณ์
เก่งมากจ้ะเด็กๆ เดี๋ยวพี่ต่อยช่วยตอบ แล้วอันนี้สีแสนอยู่นี่ โอเค
การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการได้สัมผัสโลกกว้าง ที่ซึ่งทุกเส้นทางคือการค้นพบ และทุกชีวิตคือบทเรียนอันล้ำค่า โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ร่วมกับสวนสัตว์นครราชสีมา ขอเชิญครอบครัวนักสำรวจ มาผจญภัยในห้องเรียนธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุด กับกิจกรรม ACN Kids Bike 2025
และไขปริศนาสนุกๆในงาน ACN KidsBike 2025
ACN KidsBike 2025